ฮะ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เอง ไม่ได้แล้ว คุณสมศรี
ว่าไงคะหัวหน้า
ผมอ่ะจะต้องออกไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แล้วไปพาเขากลับมา
อืมจะดีเหรอคะหัวหน้า
ยังไงก็ต้องไปแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวรออยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
ฉันไปด้วยไม่ได้เหรอคะ
เดี๋ยวผมกลับมารอสักครู่
ได้ค่ะได้ค่ะหัวหน้า
ก็
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะ
อืมโอเคถ่ายเสร็จแล้วนะครับผมว่าที่เราจะไปกินกาแฟกันเมื่อกี้คุณสมศรีว่างหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวฉันขอคิดดูก่อนนะคะเอ่มเออก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
อืมผมเอารถมาด้วยนะครับ
เอารถมาเหรอคะ
ครับเดี๋ยวเชิญไปที่รถผมนะ
ดีจังเลย
ไปไปไป
งั้นไปกันเลยค่ะ หัวหน้าคะรอเดี๋ยวค่ะ รอด้วย
นี่ครับรถผม
โอ้โห รถคันนี้เหรอคะ
ใช่คันนี้รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปถอยรถออกมาก่อน
สุดยอดมากเลยโอ้โหฉันชอบรถคันใหญ่ๆแบบนี้อืมดีจังเลยค่ะหัวหน้าอะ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 อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ครับว่าไงครับ
ไม่ไม่ใช่คันนี้เหรอคะ
ก็ก็
เนี่ยค่ะ
คันนี้ครับคันนั้นของใครไม่รู้ครับอันนี้ของผมครับ
เอา เอา เอาค่ะโอ้โหหัวหน้าคะ
<laughs> ไปครับไปครับรถแรงรถแรง
เอ้ย เหนื่อยใจจริงๆ
อ่ารถแรงรถแรงมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างไปแล้วจ้า
แล้วแล้วทำไมถึงไม่เอาคันแดงมาล่ะคะ
คันแดงของใครก็ไม่รู้ครับ
เฮ้ย
มาแล้วนี่ร้านกาแฟสุดโปรดของผมดิฟฟาร์ถึงแล้วครับถึงแล้วครับคุณสมศรี
โอ้ยหัวหน้าคะวันหลังเอาคันแดงมาพาดิฉันมากินกาแฟนะคะคันนี้ฉันไม่ชอบค่ะ
<laughs> เอาไว้เดี๋ยวผมค่อยซื้อใหม่นะครับรอเงินเดือนสักประมาณ สามร้อยเดือนก็น่าจะซื้อได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสมศรีนั่งรอข้างนอกครับเดี๋ยวผมไปเอากาแฟมาให้นะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
กาแฟกาแฟกาแฟ มาแล้วครับคุณสมศรีกาแฟครับ
โอ้ยขอบคุณมากนะคะหัวหน้าอืมโอ้ยเหมือนอย่างที่ฉันชอบเลยค่ะรู้ได้ไงคะว่าฉันชอบกินกาแฟรสนี้
อ๋อคุณสมศรีชอบกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมครับ
อืมใช่แล้วล่ะค่ะ
อืมกินกาแฟแล้วมีความสุข
เฮ้ยค่อยอารมณ์ดีหน่อยนะคะหัวหน้าแล้วเดี๋ยวเราต้องไปถ่ายใหม่กันนะคะ
เออช่วงนี้ก็ช่วงพักนะครับช่วงเบรกก็ เราก็กินกาแฟกันไปก่อนแล้วกันนะครับ
그대 지금 무슨 생각하며 일을 하고 있나요? 나와 놀고 싶은 마음은 없나요? 알아요.
그대 해야 할 일만이 남았다는 걸. 그대 지금 무슨 생각하며 노트북을 여나요? 나와 놀고 싶은 마음은 없나요? 알아요 그대 알면서도 어쩔 수가 없죠. 놀자. 나와 신나게 놀고 남은 일 하자.